ครับสวัสดีครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับการต่อ ถัง พานาโซนิกนะครับหรือว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับที่ใช้แกนซัก แบบนี้นะครับเนี่ยครับ อุปกรณ์ร่วมของเขาก็จะมีอยู่นะครับประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับ นะครับอุปกรณ์ของเขาที่จะใช้กันนะครับ มีลานซัก มีสวิตช์ปิดเปิดน้ำแล้วก็ มีลานปั่นแห้งนะครับแล้วก็มีสาย ปลั๊กไฟนะครับ มีแค่นั้นเองที่มันจะไปทำงานร่วมกันนะครับ ทีนี้ <coughs> มีพี่น้องหลายท่านสับสนนะครับสับสนเกี่ยวกับสายไฟเส้นไหนไปยังไงเส้นไหนมายังไงนะครับทีนี้ เราจะต้องไปดูที่ถังนะครับ <coughs> ถังที่จะเข้ามาร่วมงานกับไอ้พวกนี้นะครับ3ตัวนะครับมีอะไรบ้างนะครับเราจะเอาสายไฟประมาณนั้นเท่านั้นเองนะครับ สำหรับพี่น้องบางท่าน <coughs> เพราะว่ามันมีสายไฟโยงไปโยงมาเกิดการสับสนนะครับทีนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมอยากจะให้แนะนำไปดูที่ถังเลยนะครับเนี่ยครับเพื่อที่จะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ อุปกรณ์ร่วม ตรงถังนี่นะครับ ที่ใช้ระบบไฟเข้าไปร่วมงานกับไอ้ตัวนี้นะครับ3ตัวนี่ครับมันมีอะไรกันบ้างนะครับเราไปดูกันเลยนะครับเนี่ยครับ <coughs> เราจำตรงนั้นก็ไม่ได้จำตรงนี้เนื่องจากว่าสายไฟมันอาจจะเยอะแยะมากมายนะครับนะครับอาจจะจำไม่ได้ว่าเส้นไหนที่มันจะไปร่วมงานกับตัวนี้นะครับนะครับ ระหว่างลานซักลานปั่นแห้งแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดน้ำเนี่ยครับ <coughs> เราต้องมาดู ด้านในเข้ามาเลยนะครับนี่จะเนี่ยครับอย่างเช่นคาปานะครับคาปามีสีอะไรบ้างเห็นไหมครับ ม่วงน้ำเงินแล้วนะครับเราเห็นแล้วนะครับม่วงน้ำเงินนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูที่เดนน้ำนะครับอันนี้ไปร่วมงานกันนะครับนะครับเนี่ยครับเดนน้ำมีสีอะไรบ้างนะครับสำหรับถังรุ่นนี้นะครับมันจะเป็นสีเทากับสีน้ำตาลนะครับเนี่ยครับสองเส้นนี้นะครับที่จะ ไปร่วมงานกับ <coughs> ไอ้3ตัวที่พาไปดูนะครับ ทีนี้มอเตอร์นะครับมอเตอร์พี่น้องบางท่าน <coughs> ไปเจอมอเตอร์เนี่ยครับมีตั้ง <coughs> 5-6 สายประมาณ7สายก็มีนะครับประมาณนี้นะครับ เกิดการสับสนว่าเส้นไหนเป็นยังไงนะครับทีนี้ มอเตอร์บางรุ่นนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อครับบางรุ่นเขาจะมีเซ็นเซอร์นะครับเนี่ยครับ มอเตอร์ตัวนี้ครับจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับเราจะไม่ใช้เซ็นเซอร์นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ <coughs> ใช้ระบบเดิมของเขาแล้ว <coughs> เราจะมาใช้ลานซักเนี่ยครับอุปกรณ์การทำงานก็มีประมาณนี้เท่านั้นเองครับ <coughs> ถ้าทำแบบนี้มันทนมากผมเคยลงพวก Samsung LG ไปดูแล้วนะครับทีนี้ <coughs> มีพี่น้องถามว่าของพานาผมต่อไปโน่นไปนี่ <coughs> มันทำงาน ซักได้แต่ทีนี้ มันซักด้วยปั่นแห้งด้วยอาจจะเป็นการเปิดสวิตช์ไม่ถูกต้องนะครับทีนี้ ก่อนที่เราจะไปต่อสายไฟนะครับ สายไฟร่วม ของไอ้ตัวนี้นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาอธิบายกันอีกทีนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องไปดูข้างในอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ครับ ดูสายคาปาสีอะไร <coughs> ดูสายเดนน้ำทิ้งสีอะไรนะครับ มันเป็นไฟเข้าเส้นไหนนะครับ เส้นไหนที่มันออกจากบอร์ดมานะครับทีนี้มอเตอร์ บางรุ่นเห็นไหมครับนี่ครับ จะมี สายไฟเข้า มอเตอร์ โดยเฉพาะ จะมีสายไฟเข้าและสายคาปา2เส้นเป็น3เส้นนะครับ แต่ที่เหลือจากนั้นมามันเป็นสายเซ็นเซอร์นะครับเนี่ยครับ สายเซ็นเซอร์เพราะมอเตอร์บางรุ่นเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่ ทีนี้ถ้าเราจะมาดัดแปลงใส่บอร์ดจีน หรือว่าจะใส่ลาน <coughs> ประเภทนี้นะครับ เราไม่ต้องไปใช้นะครับ ไม่ต้องไปใช้ไอ เซ็นเซอร์แล้วนะครับ ตัดทิ้งไปเลยนะครับนี่ครับนี่ผมตัดทิ้งไปแล้วนะครับนี่ครับแต่ตัวนี้มีเซ็นเซอร์อยู่3เส้นนี่นะครับ เราไม่เอานะครับเนี่ยครับตัดทิ้งไปเลยเพราะว่ามันไม่สามารถร่วมงานกันได้ เนื่องจากว่ามันคนละระบบแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นแล้วนะครับ ได้เห็นสายคาปาสีอะไรนะครับ และสายไฟเข้าและสายคาปาจะวิ่งเข้าตรงนี้นะครับ เป็นสีอะไร เพราะสาย2เส้นนี้นะครับ กับสายขับที่วิ่งเข้าหามอเตอร์ จะต้องเป็น2เส้นสีเดียวกันนี่แหละครับนะครับ ส่วนสายเดนน้ำทิ้งนะครับแล้วก็จำแล้วนะครับตัวนี้ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นรุ่นนี้เขาก็จะเป็นสีเทากับสีน้ำตาลนะครับ ทีนี้เราก็จะไล่สายพวกนี้นะครับมาครับ เราจะใช้เฉพาะเท่านี้เท่านั้นเองครับ สายไฟอย่างอื่นเราจะไม่เกี่ยว <coughs> ที่จะเกี่ยวกันก็คือสายคาปา สายมอเตอร์ แล้วก็สายเดินน้ำทิ้งเท่านั้นเองนะครับ ที่จะมาร่วมงานกับไอตัวนี้ครับ3ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ราคาก็ถูกนะครับ สำหรับบอร์ดมันเสียเราจะใช้แบบนี้ <coughs> ก็ได้นะครับเนี่ยครับมีแค่นี้เอง <coughs> นะครับเราก็ไปหาซื้อจะเอาใหม่เลยก็ได้ หรือว่าจะเอาไปหามือสองตามร้านของเก่าก็มีเยอะแยะนะครับแล้วก็มาดัดแปลงใส่ข้างบนเอานะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่เครื่อง ถ้าเอาไปวางกับเครื่องแล้วนะครับ <coughs> พี่น้องงงครับสับสน ผมเลยจะเอามาวางข้างนอกแล้วก็ไล่สายให้ดูเป็น <coughs> จุดๆไปนะอันนี้ก็สายปลั๊กไฟเท่านั้นเองครับ อันนี้พวกนี้ก็เอาไว้ตัดต่อพันเทปเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าพี่น้องสับสนที่ถามเข้ามา มันไปโน่นมันไปนี่แล้วก็ต่อผิดด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะมาต่อให้ดูเลยครับ เอาให้เห็นจัดๆนะครับเข้าใจนะครับว่าสายไฟที่เราจะเอาไปร่วมงานกับมันนะครับ มีสายคาปา สายมอเตอร์ แล้วก็สายเดินน้ำอย่างอื่นโละทิ้งให้หมด <coughs> แต่ถ้าเรายังไม่เคยจริง ๆครับ เราเลาะสายออกมาแบบนี้เลยครับเนี่ยครับ นะครับเราถอดสายออกมามาดูจะๆเลยครับ มาดูจะๆไล่มาจากตรงนี้อ้าวโอ้อันนี้สายคาปานี่มานี่แล้วไปไล่จากตรงนู้นมา <coughs> อ๋ออันนี้สายเดินน้ำ <coughs> อันนี้ก็สายมอเตอร์อ๋อ ทำไมมีเยอะแยะอ๋ออันนั้นเป็นเซนเซอร์เซนเซอร์เราไม่เอาเราตัดทิ้ง เราจะเอาสายไฟที่เข้าหา มอเตอร์คือสายไฟเข้าแล้วก็สายคาปาสองเส้นนี้เท่านั้นเองนะครับเอาละครับ สำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับถังพานาโซนิกนะครับ ทีนี้ก็จะถึงเวลาที่เราจะต้องมาทำการต่อสายไฟ เพราะเราจำแนกแยกออกมาให้เห็น ทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้ก็อุปกรณ์ร่วมก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ ครับ อันนี้คือปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟจะมี2เส้น เท่านั้นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็จะมี2เส้น เราจะเอาเส้นไหนก็ได้นะครับ ที่เราจะเลือกเอานะครับเนี่ยครับระหว่างไฟ2เส้นนี่นะครับ มันจะต้องเส้นหนึ่งมันต้องลงข้างล่างนะครับ ลงข้างล่าง <coughs> อีกเส้นหนึ่งก็ต้องลงข้างบน <coughs> ขึ้นข้างบนเพื่อที่จะมาบรรจบกับอุปกรณ์ร่วมเหล่านี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ของมันด้วยนะครับ มันจะได้วนเข้าหากันนะครับนี่ครับ มีแค่นี้เองนะครับ ทีนี้ <coughs> เราจะเอาไฟ ไปเข้านะครับ ไฟไปเข้า <coughs> ไอ้3ตัวนะครับถ้า สมมติว่าไฟเส้นบนนี่นะครับ เส้นอันบนว่างั้นเถอะครับ อันไหนก็ได้แล้วแต่เราจะเลือกเอานะครับ เส้นบนนี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ไฟด้านบนนะครับ จะต้องมาเข้ากับสวิตช์ เข้ากับไอ้ตัวลานซัก1เส้นแล้วนะครับ แล้วก็มาเข้ากับไอ้ <coughs> สวิตช์อีก1เส้นนะครับ <coughs> แล้วก็ มาเข้ากับลานปั่นแห้ง1เส้น หมายความว่านี่นะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ เนี่ยครับ3เส้นนี้นะครับเป็นกระจุกมาเลยนะครับเนี่ยครับนี่เป็นกระจุกมาเลยเนี่ยครับ เอามาเข้ากับสายไฟด้านบน เส้นเดียวนี่แหละครับ ไม่ต้องเอาอะไรไปพ่วงมาอีกแล้วนะครับเนี่ยครับ มีแค่นี้นะครับ เนี่ย เอาพันแบบนี้ก่อนนะครับ มันจะได้เข้าใจง่ายๆหน่อย <laughs> เพราะพี่น้องงง เอาพันไว้ก่อน เอาละครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ สายไฟมี2เส้นนะครับ อันนี้จะขึ้นด้านบนนะครับลงด้านล่างนะครับเนี่ยครับ <coughs> ส่วนสายไฟอีกเส้นด้านบนนะครับ มันจะต้องมาเข้า อย่างละเส้นเลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ เป็นกระจุกมาเลยนะครับเพราะไฟ เส้นนี้ครับมันจะมาเลี้ยงมารอไอ้ตัวนี้นะครับ1เส้น1เส้น1เส้นรอไว้แล้วนะครับรอการทำงานร่วมกับไอ้ตัวโน้นเท่านั้นเองนะครับนี่ครับมีประมาณนี้เห็นไหมครับเอานี่ เห็นไหมครับเนี่ย อ้าวเห็นจะๆเลยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้สายคาปานะครับ เดี๋ยวเราก็ไล่ไปนะครับนี่ เห็นไหมครับ สายปลั๊กไฟเส้นนี้นะครับมันจะต้องมาเลี้ยงไอ้ตัวนี้หนึ่งเส้น มาเลี้ยงไอ้ตัวนี้หนึ่งเส้นมาเลี้ยงไอ้ตัวนี้หนึ่งเส้นนะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับอันนี้ครับสวิตช์ปิดเปิดน้ำนะครับตัวนี้ครับเห็นไหมครับมันจะเข้ามาเลยเห็นไหมครับ ออกมาปุ๊บมันจะมาแยก3จุดตรงนี้เลยครับไปโน่นเลี้ยง ตรงนี้ถ้าเราเสียบปลั๊กไฟไฟจะวิ่งเข้ามารอมารอมารอนะครับเนี่ยครับ <coughs> เดี๋ยวอันนี้เราจะลงข้างล่างเลยนะครับเนี่ยครับลงข้างล่างไปไหนบ้างนะครับตอนนี้ <coughs> สายคาปาของมันนะครับที่เราไปดูกันเมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับ สายคาปาของมันนะที่เราไปดูที่ไอตัว ข้างล่างครับสายคาปาสีอะไรสายเดนน้ำทิ้งสีอะไรสายมอเตอร์สีอะไรนะครับนี่ครับ ทีนี้เราเห็นแล้วนะครับเรารู้แล้วนะครับเนี่ยครับ เรารู้แล้วทีนี้ <coughs> พอเรารู้แล้วนะครับสายคาปานะครับเนี่ยครับ อันนี้สายคาปาเข้ามอเตอร์มันแยกแล้วนะครับเนี่ยครับ อันนี้สายเดนน้ำออกไปก่อนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับสายคาปาที่จะเข้าหามอเตอร์นะครับเนี่ยครับเนี่ยสายคาปาเรารู้แล้วสายคาปาตัวนั้นมันมาตัวนี้มันแยกเข้าหามอเตอร์แล้วนะครับแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ที่ลานตัวนี้เลยครับ นี่ครับ พอเราจำได้แล้วนะครับว่า <coughs> ที่คาปากับมอเตอร์มันเป็นสีเดียวกัน เราต้องเอามาขึ้นมาหาตัวนี้นะครับ และทีนี้ <coughs> ไอ้ลานปั่นแห้งตัวนี้นะครับเนี่ยครับลานปั่นแห้งตัวนี้นะครับเส้นเดียวนะครับ เราก็เอามาพ่วงนะครับเห็นไหมครับนี่มาพ่วงกับสายคาปาเลยครับ คาปาเส้นไหนก็ได้ที่มันเข้ากับบรรจบกับถังให้มันหมุนปั่นแห้งได้นะครับเนี่ยครับแล้วก็เอามาพ่วงแค่นี้เองเห็นไหมครับ อันนี้สายสวิตช์นะครับนี่สวิตช์ปิดเปิดน้ำนี่ไฟก็มารอแล้วนะครับ <coughs> อ้าวนี่ครับ อันนี้พันเทปก่อนนะครับอ้าว นี่ครับ นี่สายคาปาพวกเราเห็นแล้วว่ามันเป็นคาปา พวกเราดูที่ข้างล่างในถังแล้วนะครับว่ามันเป็นสายคาปานะครับ นี่ครับ มีประมาณนี้ ทีนี้สายเดินน้ำทิ้งนะครับ สายเดินน้ำทิ้งเราก็รู้แล้วนะครับ ว่ามัน <coughs> มีสองสีนะครับเห็นครับนี่ครับ สีน้ำตาลกับสีเทานะครับสีเทาเส้นนี้ก็จะเป็นไฟวิ่งเข้าไปร่วมกับมอเตอร์เลยครับเนี่ยครับทีนี้เราก็เอาสายสี <coughs> น้ำตาลนี่นะครับเนี่ยครับ มาเข้ากับไอ้สวิตช์ตัวนี้เลยครับปิดเปิดน้ำเลยครับเนี่ยครับเนี่ย มาเข้ากับตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมครับมันจะมารอกับตรงนี้รอกับที่สวิตช์นี่แหละครับพอเราปิดเราเปิดมันก็จะทำงานเลยนะครับเนี่ยครับเพราะไฟมารออยู่ในเส้นหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ยครับ ต่อสวิตช์กับ <coughs> ไอ้เส้นที่ลงมาจากด้านล่างจากเดนน้ำทิ้งขึ้นมานะครับ ไม่ต้องเข้าไปหาที่ไหนนะครับ วิ่งเข้ามาหาสวิตช์ตัวนี้นะครับ เพื่อมารอกับสายไฟนิวตันเส้นนี้เท่านั้นเองนะครับ อันนี้มาวางข้างนอกน่าจะเข้าใจแล้วนะครับ <laughs> เพราะมันอยู่ในถังติดตัวมันนะ อาจจะงงไปหน่อยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ไฟมันมารออยู่ตรงนี้แหละครับเนี่ยครับสายนิวตันมารอแล้วครับมารอสวิตช์นี่แหละครับ ทีนี้ไอ้เส้นนี้ครับวิ่งตรงมาจากเดนน้ำเลยนะครับ ไม่ต้องไปไหนนะครับ ทีนี้สายไฟที่มันจะเข้าไปหาเดนน้ำแล้วก็มอเตอร์อีกต่างหากนะครับนี่ครับเส้นนี้ยังรออยู่นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ สายปลั๊กไฟเส้นนี้รออยู่นะครับ ทีนี้เราก็มาดูสายไฟมาเลยครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ <coughs> เนี่ยครับ ไฟอีกเส้นหนึ่ง <coughs> มัน ปลั๊กไฟเส้นนี้นะครับ มันจะวิ่งไปหานะครับเนี่ยครับ เส้นนี้ครับเนี่ยครับ เราจะแยกยังไงก็ได้ครับ เพราะว่าเส้นนี้จะวิ่งเข้ามอเตอร์นะครับเนี่ยครับ เส้นนี้จะวิ่งเข้าเดนน้ำทิ้งเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเราเอาไฟเข้าตรงนี้ ก็ถือว่าจบเรื่องเลยนะครับเนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับปลั๊กไฟสองเส้นนะครับเนี่ย ปลั๊กไฟสองเส้น อีกเส้นนี้จะลงไปด้านล่างอย่างเดียวนะครับ อีกเส้นนี้ก็จะไปพ่วงกับด้านบนเป็นกระจุกนั่นเลยนะครับ แค่นั้นเองนะครับ อ้าวนี่นะครับ อันนี้มาวางข้างนอกให้เห็นเลยนะครับทีนี้ก็ไปประกอบเอาเอง <laughs> นี่ครับเพราะมันอยู่ในถัง <coughs> เลยงง <coughs> อ้าวครับ นี่ครับ ปลั๊กไฟมีสองเส้นนะครับ อีกเส้นหนึ่งมันจะวิ่งไปหาเดนน้ำกับมอเตอร์เท่านั้นเองไม่ต้องไปที่อื่นนะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับเนี่ยครับ อีกเส้นหนึ่งของปลั๊กไฟจะต้องเข้ามาหาไอ้ตัวนี้ครับ ลานปั่นแห้งลานซักสวิตช์เปิดปิดน้ำนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ถ้าเราเสียบปลั๊กทำงานมันก็จะทำงานให้เลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ อันนี้ถ้าเราจะซักเราก็หมุนตัวนี้ ถ้าเราจะปั่นแห้งเราก็หมุนตัวนี้ ถ้าจะเปิดน้ำทิ้งก็เปิดตัวนี้ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็จบข่าวแล้วนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผม <coughs> จะไปเปิดทางนู้นให้ดูนะครับ ดูการทำงานของเดนน้ำและมอเตอร์นะครับ นี่ครับ แบบนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กไฟแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเสียบปลั๊กไฟแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะมากดตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะดึงเลยนะครับ ดึงปล่อยน้ำทิ้งเลยนะครับ ทีนี้ <coughs> ถ้าเราจะปิดนะครับ ปิดไอ้ตัวนี้ก็ดีดกลับเลยนะครับ เห็นไหมครับ ปิดน้ำขังน้ำไว้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะมาซักนะครับ ตัวนี้เราเอาน้ำใส่ถังน้ำได้ขนาดเราก็มาหมุนซักตัวนี้เลยครับ เนี่ยครับ <coughs> มันก็จะซักแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราซักเสร็จแล้วนะครับลานหมดแล้วว่างั้นเถอะครับ ลานหมดไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะปล่อยน้ำเก่าทิ้งนะครับ แล้วก็มากดตัวนี้นะครับ เดนน้ำก็จะดึงออกมาเลยครับ ดึงปล่อยน้ำ เห็นไหมครับพอน้ำออกจากถังหมดแล้วนะครับ พอน้ำออกจากถังหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะจัดผ้าในถังด้วยก็ได้ครับบางทีมันอาจจะพันกันเป็นก้อนเราจัดผ้าด้วยทีนี้เราก็มากดแล้วก็มาหมุนตัวปั่นหมาดนี่นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะปั่นหมาด ตอนนี้มันจะไปด้านเดียวเท่านั้นเพราะอยู่สู่ระบบปั่นหมาดนะครับ เห็นไหมครับ ที่พี่น้องสับสนคือ <coughs> หนึ่งมันมีสายเซ็นเซอร์ด้วยนะครับอาจจะไปพ่วงเอาสายเซ็นเซอร์เข้าไปด้วยก็ได้นะครับเนื่องจากว่าเซ็นเซอร์เราไม่เกี่ยวนะครับเพราะ บางรุ่นนะครับ <coughs> มอเตอร์ของเขาจะมีสายเซ็นเซอร์ เราตัดทิ้งไปเลยนะครับไม่เอา <coughs> แล้วทีนี้ พี่น้องอาจจะมาสับสนตรงนี้นะครับเนี่ยครับเอาสายไฟ คาปาเอาสายไฟเดินน้ำนะครับมาเข้ากับไฟตรงนี้ไม่ได้มันจะต้องผ่านสวิตช์ก่อนนะครับเอาละครับ สำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับระบบพานาโซนิกนะครับก็มีประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ